อร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> พ้อกับพ่อบ้านสายเดินอีกเช่นเคยครับมื้อนี้ <laughs> อยู่กันพร้อมหน้าเลยครับแม่บ้าน เคนโดครับหลาน ลิงเกือลิงเก่าครับ บรรยากาศยามแลงๆครับมื้อนี้โอ้ยฝนตกเบิดมื้อครับแต่เมื่อคืนนี้จนตอนนี้ยัง
เยี่ยม
แมลงวัน
วันเช้าอยู่ครับ
ตอมข้าวปุ้นแล้ว
หาครับเขาซ้ำเขาแรงครับมื้อนี้ ปิ้งหมู
อุ๊ย
ซื้อกินเขาครับ อันเคยซื้อไม้ละ3บาทก็มีอยู่ครับเขาขายหรือบ่ก็ไม้ละ5บาทนะครับเห็นก็เลยลองเอามาเฮ็ดเบิ่งนะครับหมักเรียบร้อยแล้ว
ใครมาอีก
ตำบักหุ่งกับข้าวปุ้นเนี่ยครับ มากินกันเลยครับ <laughs> กินสู่พี่สู่น้องเบิ่ง <laughs> เอาครับกินอุ้ยอันนี้กินแล้วตัวนี้ ระวังมันแทงเด้อนั่นเด้อมันแหลมๆนั่นใส่ละกินโด โอ้อยู่ทางหลังบุญแม่ โอ้ ข้าวฮ้อนๆครับ ตำบักหุ่ง ครับ
เนี่ย
มักอย่างดีอะ สนุมคือเขาเจ้าวะ45ไม้ครับ ลองเบิ่ง กับลูก เอา น้ำมันทามือหน่อย เขาอุ่นครับ แซ่บบ่ สุดยอดนี่เร็ว ยำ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 เหมือนนะ <laughs> พี่ก้าวกินยังลูก
เส้น
กินข้าวปุ้นปะ
ข้าวปุ้นแต่ว่าแมลงวันตอมครับ
ไม่ใช่ อ่ะ ไหนบอกก็จะกินไง
พี่จะกล้าโหดเหรอครับพระขา
แซ่บแฮงแซ่บแฮง
กินได้เลย ลองชิมดูอร่อยนะ
รอแป๊บนึง
ผักขาสดๆครับ ชะอม
ก็ขอนี่
เอาเลยลูก ซื้อหมูมาโลครึ่งครับ ซื้อแบบที่เขา สไลด์ไปแล้วนะอยู่แมคโคร
เป็นอะไร
เฮ็ดเบิดเลยครับ แต่ว่า
เจ็บลิ้นเหรอ
ย่าง ประมาณ
เจ็บประมาณตรง
เกือบๆโลนึงมั้งนี่ เอาไว้ให้อันเฒ่าพ่อเฒ่าแม่แล้วก็ด็อกเตอร์เพิ่นกินนำนะครับ
เหมือนว่ามันจะมีแผลนะ
คำใหญ่ๆครับเบ้ย
น่าจะใช่
แป๊บนึง
เป็นหยังลูก
ของกินเล่นไปเอา
ผู้เพิ่นกินข้าวนำหมู่บ่เป็น ไปเอาหยังบุของกินเล่นพุ่นเนาะ โอ้
โอ้
โรเบ
โบเบ
เอาตักให้หน่อย เดี๋ยวไปสั่งกินกันเลย
ที่จริงของกินเล่นของพี่ก้าวก็คือน้ำแข็งนะแต่อัน
ไอติ
เดี๋ยว
นี้จะเอาไอ
ม
เอ้า
ติมมาแทนดีกว่า
กิน เอ้าลืมเอาข้าวให้หลาน เอาบ่ แซ่บคัก น้องเคนโด จริงๆแล้วจะเฮ็ดอันเป็นน้ำจิ้มมันนะครับคล้ายๆน้ำจิ้มซีฟู้ดนะแต่ว่า เฮ็ดบ่ทันก็เลยให้แม่บ้านเพิ่นตำบักหุ่งให้
ตอนนี้มีคนหนึ่งกินไอติมด้วย
เด็ดคือกันครับ
คือพี่ก้าว
แซ่บบ่ครับ
ไม่เอา
อ๋อบ่เข้าบ่ เคนโดบ่เข้า บรรยากาศยามแลงๆครับอากาศดีๆ
โอ้ชิ้นไหนดีชิ้นนี้ ชิ้นไหนก็ได้
สดน้ำจะค่ำก่อน
มันเผ็ดนะ
อืม
เรียกกินแล้วเผ็ด
อร่อยมาก
คันขาย5 บาทสิพอได้ขายบ่ครับเนี่ย ไม้หนึ่งคิดว่า นะ ถามพี่ถามน้องเบิ่ง แต่เสียบกะแล้วใหม่กันไงครับแล้วใหม่กันหน่อย
กินไอติมเหรอ
นี่ ครับ โอ้ตำบักหุ่งก็แซ่บคักเว้ย คุณทำเลย เกลือผม ตำใส่บักเขือนำ กินไอติม กูแซ่บแฮง อุ้ย ยำมา ยำมา ยำมานี่ ตูดดังมานี่เคนโด เป็นยังครับ
เอาให้มันเย็นมันร้อนอยู่
มันเกิดยัง
ข้าว
โอ้เสียบของเพิ่นดีๆตัวตำบักหุ่ง
อันนั้นเคยกินอันนี้แล้วหนูเคยกินอันนี้แล้ว
แซ่บเลี่ยมือ
เคยกินอันนี้แล้วไม่อร่อยเลย
ฮะ กระปุ่นป่ะ
ขอบ
คนอิ่มด้วย
แตงกวา เนี่ยอันที่แม่หั่นคืออันนี้เนี่ย
อย่าบังลูกอย่าบัง ไม่บังไม่บัง
ไม่ชอบกินแล้ว
คนอิ่มด้วยครับมันเป็นนางสอตอนอย่างเพิ่นแบบ
เคยกินที่บ้านแล้วไม่อร่อยเลย
กินไปหาใหม่ เรื่องเกลือ ถามว่าหลายบ่40ไม้45ไม้ ก็หลายอยู่นะครับ แต่ว่า นั่นก็ส่ำ กิโลหนึ่ง
ป้าครับ ป้าครับ
ครับ
หายไป5 ไม้แล้ว
<coughs>
เพื่อกิน
50ไม้ก็ลิงเกลือกินไป
นี่ก็ไม่ได้กินนะ
มันก็ส่ำกิโลหนึ่งครับ ใครไปกินเนื้อย่างมันกินหลายกว่านี้อยู่เด้ บ่จักหมูบ่จักปลาหมึกบ่จักกุ้ง
ลงไปทำไม
ยัดเข้าไปเนาะ
ไม่มาเลย
มันหยังบุนี่ เกลือพวง มาแข่ง ขมๆ เดี๋ยวกินเลยบ่ เอ้า เทโด ถืออาบังมิดเลย เบิดแล้วบ่
หมดหรือยัง
<coughs>
หมดแล้ว
สุดยอดเทือนครับ
โอ้โห
โอ้ย
น้องเคนโดอ้าว
ตกใจหมด ตกใจตอนที่ป้าอ่าน
แซ่บ สุดน้ำตำบักหุ่ง ผู้ใดสนใจหมูปิ้งพ่อบ้านสายเดินอะ สั่งได้นะครับ แต่ว่าบ่ทันเฮ็ด <laughs> เฮ็ดกินเองซะก่อนครับ ตำบักหุ่งก็แซ่บครับเด็ดอีหลี เด็ดกว่าตำบักหุ่งก็สิคนตำบ่จักเนาะ ฝนตกๆอากาศดีๆ <laughs> เสียงกบเสียงเขียดฮ้อง
นอน
หลับ <laughs> บ่ต้องเฮ็ดหยังครับหลับอากาศดี นอนเอาแรง กินเก่า กินนิดนึง มันกินไม่ไหว <laughs> ถือน้ำตำบักหุ่งเผ็ดนิดนึง ใช่ วันจันทร์ก็เปิดเทอมแล้วครับ รู้สึกว่ามีเลื่อนอีกแล้วเนาะ
เผ็ด
แซ่บบ่ เอาสุดยอดให้เบิ่งนั่นเลย นั่งลง แซ่บบ่สุดยอดเบิ่ง <laughs> ลิงเกลือ
ร้อนเข้ายัง
เสื้อละ เอาลุกมาที่นี่ <laughs> หืม เรื่องเนี่ย <laughs> ฝูงบินต่ำ <laughs> ไปจับเล่นกล่องครับบางอัน <laughs> มั่วๆ เบิดไปอีกเช่นเคยครับคลิปนี้ หมูปิ้งไม้ละ3 บาท <laughs> ไม้ละ3นี่หมายถึงว่า บอกเองนะครับ เพิ่นมีขายอยู่หน้าโรงเรียน โรงเรียนหนึ่งอยู่ในเมือง เพิ่นขายไม้ละ3 บาท 7 ไม้20เพิ่นเฮ็ดแซ่บก็เลยลองมาเฮ็ดคือเพิ่นเบิ่งแต่ว่า มักเนื้อยังบ่ทันนุ่มเพิ่นคือเพิ่นปานใดนะครับบ่รู้ว่าเพิ่นมักใส่หยังนะครับบ่กล้าถามเพิ่นสูตรเพิ่นสูตรไผสูตรมันครับ แต่อันนี้ก็ ถือว่าสุดยอดหลายเติบแล้วครับผม อ้ำ
เสร็จแล้วนะ
อุ้ย อิ่มแฮงครับ <laughs> หมูปิ้ง45ไม้ครับ <laughs> กับประมาณโลหนึ่งครับผม จั่งใดก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งคลิปช่องพ่อบ้านสายเดินนะครับผม จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือว่ากดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับผมแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพ่อบ้านสายเดินได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆอีกนะครับคันอยากให้กินหยังโชว์หรืออยากเฮ็ดหยังก็ขอกันมาได้คอมเมนต์มาได้นะครับผม กะคันเฮ็ดได้ก็เฮ็ดครับ <laughs> เหมือนเดิมคันเฮ็ดบ่ได้ก็ต้องลองเบิ่งนะครับสำหรับวันนี้โอ้อิ่มแฮงครับผมขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย